อันนี้แตกต้องเปลี่ยน อ้าว สวัสดีครับทุกคน เอามากันตอนไหนครับเนี่ยไม่เห็นเลย มาครับขยับมาใกล้มาใกล้ๆผมจะโชว์อะไรให้ดู วันนั้นที่ทำประตูซ่อมประตูก็มาเจอเนี่ยครับ พังแล้วครับตัวนี้เข้ามาใกล้ครับมาดูใกล้ๆครับ นี่เห็นไหมครับ แตกแล้วครับ วันนั้นที่ซ่อมประตูตรงนี้ครับนี่แตกแล้วครับเห็นไหมครับ นี่ครับ มันแตกมันชำรุดแล้วครับ เก่ามากแล้วครับ ต้องเปลี่ยนครับเนี่ยต้องเปลี่ยนแล้วครับ ต้องเปลี่ยนแล้วครับ นะครับ วันนั้นที่ทำประตูข้างบนเห็นไหมครับ วันนั้นที่ทำประตูที่มันเกยกันข้างบนนู่นนะครับ ตอนนี้เปิดปิดได้สะดวกแล้วครับ เปิดปิดได้สะดวก แต่เผอิญมาเจอปัญหาอีกอันหนึ่งครับเนี่ยครับ พอดีเลยครับ FC มาดูกันพอดีเลย ก็เลยอยากจะโชว์ install นี้ให้ดูครับ มันเป็นเขาเรียกอะไรครับที่กระบังลม เพราะว่าที่นี่มันหนาวครับ มันต้องมีตัวนี้เพื่อช่วย เพราะว่าประตูส่วนใหญ่ถ้าเขาทำแล้วเขาจะทำไม่สนิทนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูตอนผมถอดออกนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตัวนี้มันชำรุดแล้วครับ ต้องเปลี่ยนครับ นะ นี่ต้องเปลี่ยน ไม่เปลี่ยนไม่ได้ครับ แตกหมดแล้วครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับ แตกหมดแล้วครับ เก่าด้วยครับ ได้เวลาต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ นะฮะเห็นไหมครับ ช่องข้างล่าง ถ้าเราไม่เปลี่ยนมันก็จะมองเห็นเห็นไหมครับ โอ้ ต่ำไปเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูข้างล่าง มองไม่เห็นนะครับ <laughs> โทษทีครับ มองไม่เห็นครับ มันต่ำเกินไป เดี๋ยวทุกคนจะปวดหัวเปล่าๆก็นี่ครับ มันจะเป็นช่องเห็นไหมครับ ก็รู้สึกเลยครับว่าลมมันเข้ามานะที่นี่ถ้าหน้าหนาวแล้ว ถ้าเราไม่ติดตัวนี้นะ อากาศจะเย็นมากครับ เราจะต้องมีตัวนี้กระบังลมมาไว้นะ เพื่อไม่ให้มันมีลมเข้ามา มีแอร์เข้ามาช่วงหน้าหนาว นะฮะ ต้องเปลี่ยนครับ ต้องเปลี่ยน ไม่เปลี่ยนไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ โอเคครับ
แต่นี่มันเก่ามันชำรุดแล้วนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนมันใหม่นะครับ อันนี้
มีอันใหม่มาแล้วครับ เปลี่ยนไม่ยากหรอกครับ เปลี่ยนง่ายๆครับ นะ เดี๋ยวแกะดูเลยครับ แกะกันเลย นี่ครับ ก็จะมีน็อตมาให้ด้วยนะครับ น็อตเล็กๆมีน็อตเล็กๆมาให้ด้วยครับ เพื่อในการเจาะเข้าไป ติดกับผนังแต่ผมว่าไม่น่าจะใช้ได้หรอกครับ นะครับมีน็อตมาให้ กี่ตัวครับนี่มันก็มีรูนะครับมีรูเห็นไหมครับ มี1 2 3 4 5รูครับมี5รูก็มีน็อตอยู่5ตัวนะครับ ก็มีน็อตอยู่5ตัวแต่ประตูตัวนี้มันไม่ใช่เป็นไม้ครับ เป็นโลหะ มันไม่ใช่ไม้นะเป็นโลหะทางที่ดีไม่ต้อง เจาะก็ได้ครับมันจะลำบาก เพราะตัวนี้เวลาเราใส่เข้าไปมันก็แน่นมันก็ล็อกของมันเลยโดยอัตโนมัติในตัวของมันครับ ไม่จำเป็นต้องยิงน็อตไม่จำเป็นต้องใส่น็อตมันก็แน่นเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับโชว์ให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอ FC ถอยไปนิดนึงนะครับ จะได้ไม่โดนหน้าโดนตากันนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับ การใส่ง่ายๆครับไม่ยากครับ โอเคครับก่อนอื่นก่อนที่เราจะใส่นะครับ เราต้องทริมมันออกหน่อยนะครับ นะตัดมันออกหน่อยครับเพราะว่าตรงนี้มันจะเกินมานิดนึงเวลาเราปิดมันจะค้ำประตูนะครับเสียงมันจะดังและมันจะค้ำประตูเพราะฉะนั้นเราต้องทริมมันออกหน่อยนะครับตัดมันออกหน่อยครับประมาณครึ่งหนึ่งนะ ครึ่งหนึ่งของส่วนตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ส่วนตรงนี้เราตัดประมาณครึ่งหนึ่งครับ ออกไปตลอดแนวนู่นเลยนะครับมันจะได้สั้นเพราะถ้าเราปล่อยมันเนี้ยมันยาวครับแล้วมันจะครูดกับประตูทำให้ฝืดและแน่นนะฮะและทำให้เสียงดังด้วยครับ เดี๋ยวเราต้องตัดต้องทริมตรงนี้ออกหน่อยนะครับ นิดนึงไม่เยอะหรอกครับ นะฮะ ประมาณสักแค่นี้ครับ ประมาณสักแค่นี้ครับทริมมันออก ไปตลอดแนว ถึงตรงนี้เลยครับจากนี้ถึงนี่เลยนะครับ โอเคครับมาดูกันครับเดี๋ยวผมขอทริมนี้ออกก่อน มันจะได้ใส่ง่ายๆครับ กรีดไปเลยครับ แล้วก็ดึงเอาครับ ง่ายครับ
เนี่ยเบิ่งเลย
ผมเมียมาตีผมเมียมาไปดอก
นี่มีลูกนะ ไปไว้ในลิ้นชักเด้อ ใส่ของบักแจ๊ก
เรียบร้อยครับ นี่เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยครับ เดี๋ยวลองเอาไปใส่ดูอีกทีนึงนะครับ จะเป็นยังไงทีนี้ ตัดแล้วครับ ตัดออกให้มัน ไม่ติดกับขอบประตู ฮะ อันนี้ก็ สั้นลงมาหน่อย เพราะว่าเมื่อกี้มันปิดแล้วมันติดประตู ต้องตัดให้มันสั้นลงมาหน่อย จะได้ไม่ขูดกับประตูครับ เดี๋ยวมาดูกันครับวิธีใส่ครับ นะฮะ ด้านนี้จะอยู่ข้างในบ้านนะครับ ด้านนี้จะอยู่ในบ้าน เพราะว่าจะมีน็อตนะครับ ให้ใส่น็อตเราก็ล็อกเข้าไป แต่ด้านนี้ต้องอยู่ด้านนอกนะครับ ข้างนี้อยู่ข้างนอก ด้านนี้อยู่ด้านนอก นอกประตูนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ ง่ายๆครับ ไม่ยากเลยครับ มาเข้ามาดูกันใกล้ๆก็ได้ครับ ไม่เป็นไร นะฮะ ดูนะครับ นี่ครับ ด้านนี้อยู่ด้านในนะครับ อยู่ข้างในบ้านนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ สอดเข้าไปอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ แค่นี้เองครับ แล้วเราก็ลูดไปเลยครับ ก็อาจจะต้องมีการ ตอกการกระแทกกันหน่อยครับเพราะมันแน่นครับเพราะตัวนี้ถ้าเรา ต้องให้มันแน่นมันไม่งั้นมันจะ หลุดได้ครับ นี่ครับ เรียบร้อย สนิทแล้วครับ แนบสนิท เห็นไหมครับ นี่ เรียบร้อยแล้วครับง่ายมากครับแค่เราสอดเข้าไปใต้ประตูแค่นั้นนะครับ แล้วก็ ดันนะครับดันจากด้านนี้ฮะดันไปให้มันเข้าไปถึงตรง ข้างในด้านนู้นเลยนะครับ ตรงนี้โอเคแล้วครับนี่เห็นไหมครับเดี๋ยวดูอีกข้างหนึ่งนะครับ นี่ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะลองเปิดประตูดูนะครับ ครับนี่ ก็เรียบร้อยครับ ไม่ยากครับใส่ง่ายๆ นะฮะเอาไปทำกันเองก็ได้ครับ อันนี้ก็คือมันก็มีแบบสำเร็จรูปมาให้เราเลยนะครับแค่เราถอดอันเก่าออกนะครับแล้วก็สวมอันใหม่เข้าไป ก็อาจจะต้องมีการตัดมีการทริมอะไรเล็กน้อยนะครับ นะในช่วงข้างล่างนี้ตรงนี้นะครับที่มันจะ ครูดกับพื้นประตูนะครับเราก็ตัดออกทริมออกให้มันพอดีมันจะได้ไม่มีเสียงดังนะครับเวลาเปิดปิดนะฮะ อย่างที่ว่านี่นะครับ เนี่ย อันนี้มันก็มีบ้างเล็กน้อยเพราะว่ามันยังใหม่อยู่นะ ของยังใหม่เปิดปิดมันก็อาจจะมีเสียงบ้างนิดหน่อยครับ แต่ปิดโอเคเห็นไหมครับ เปิดก็อาจจะมีมั่งแต่เพราะว่าข้างล่างนี้มันเป็นตัว สแควตมีอยู่ข้างล่างตรงนี้เป็นตัวสแควตสำหรับปัดสำหรับกวาดอะไรเงี้ยครับอยู่ข้างล่างเนี่ยมันก็เลยมีเสียงนิดหน่อยสำหรับเปิดปิด แต่ก็ง่ายมากครับวิธีทำ นะฮะอาจจะติดขัดนิดนึงเพราะว่ามันเป็นของใหม่นะครับมันก็เลยทำให้อาจจะฝืด อาจจะติดขัดนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันใหม่ พลาสติกมันก็ยังแข็งยังกรอบอยู่นะครับแต่ตัวนี้ยังโอเคฮะนี่ไม่เป็นไรแต่ตัวนี้พังแล้วครับมันเปิดเข้าเปิดออกอยู่เรื่อยมันก็พังนะครับเราก็เลยต้องจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเพราะถ้าไม่เปลี่ยนนะมันก็จะหลุด เวลาเราเปิดประตูมันก็จะหลุดออกมาเองนะครับ นะฮะแล้วเราจะต้องใส่ด้วยครับเพราะที่นี่มันหนาวยังไง มันต้องมีอะไรเพื่อกันลมกันความหนาวไม่ให้มันเข้ามาในบ้านเรา นะครับยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยกันไว้ด้วยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ นะฮะไม่ชอบก็กดได้ครับกดฟรีครับไม่เสียตังค์นะครับ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาดูให้กำลังใจกันนะครับก็สามารถนำมาไปใช้ได้นะครับยังไงก็ใครมีอะไรมีปัญหาอะไรอยากให้ผมช่วยอยากให้ผมแก้ไขก็ คอมเมนต์กันมานะครับบอกกล่าวกันมานะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ไม่ยากหรอกครับเพราะผมจะทำทุกขั้นตอนให้ดูมันง่ายๆนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับปลอดภัยจากโควิดนะครับ อย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนนะครับสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนทุกคนนะครับขอให้ทุกคนร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1กันทุกคนทุกคนนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
You can say what you want. I already know it's destiny. Maybe you should stop resisting it.